มะลิ
มะลิ
น้องมะลิ
มะลิ
น้องมะลิอยู่ไหมเนี่ย
มะลิ
ร้อนเนาะมะลิยังไม่ออกมาเลย
ใช่
มะลิ
มะลิ
แม่น้องเขามาแล้วอะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเอะอะอะไรกันตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยหึ
คุณแม่คะ
ว่าไงคะ
มะลิไป
เดี๋ยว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 จะไปไหนกันลูก
ไอ้จอนไปอยู่แถวไหนวะ จอนไปเล่นโซนอยู่แถวไหนเนี่ย
คุณแม่ค่ะวันนี้ขอไปเล่นกับเพื่อนกับพี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะแม่ทำกับข้าวให้อยู่ เดี๋ยวต้องกินข้าวเช้าไม่ใช่เวลาที่จะซนแล้วนะคะ
นะคะคุณแม่นะคะไปเล่นแป๊บเดียวเองค่ะเดี๋ยวมาริยาจะรีบกลับมาทานอาหารค่ะ
นะคะแม่แค่ไปเล่นไม่ได้ไปซนหรอกค่ะ
นะครับคุณแม่
ใครเป็นแม่แกเจ้าจอนหืม มะลิจะไปไหนลูก ไงเจ้าจอน
ลานะครับ
ซนกันจริงๆเจ้าเด็กพวกนี้
เอ้ยมีแล้วบอย
เฮ้ยแจ็คมีผับมาเปิดใหม่อ่ะเลยวัดไปนิดนึงเอ็งไปเที่ยวข้าหน่อยคืนนี้นะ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 
เฮ้ยข้าไปไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยทำไมวะเอ็งไม่อยากไปเที่ยวข้าแล้วเหรอ
เฮ้ยข้าขอโทษว่ะแต่ข้าหมดเวลาซนแล้ว
หมดเวลาซนอะไรของเอ็งวะ เฮ้ย มันมีเวลาด้วยเหรอ มีด้วยเหรอไอ้หมดเวลา
เฮ้ยยังเนี่ยแดงๆนี่โอ้ไก่กิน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 
โอ้ย
ไปไปไป
ส่งให้กินก็ไม่กิน ไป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 
ไปกินไก่เบิร์ด ไปไป
เอาล่ะเราจะเล่นซอนกันดีไม่ใช่โซนเราบอกออกมาเล่นเฉยๆ อ๋อเล่นซ่อนแอบไง
เออเอาแม่เล่นซ่อนแอบ
แล้วใครจะเป็นคนหาล่ะ
ก็เธอไงนายจอน
วอนยู เขาชื่อจอห์นวินยูเขาเป็นคนดังแต่ฉัน นายยังไม่ดังใช้วอนอยู่ไปก่อนสิ หัวเราะฉันเหรอสักวันฉันจะทำให้เหมือนเขาด้วยฉายาจอห์นวอนอยู่
นี่ สรุปจะยังไงเนี่ย
ก็แบบที่เธอว่าไงซ่อนแอบ แต่ไม่ไกลๆด้วยนะแล้วฉันก็จะหาจนเจอให้ได้ ฉันจะนับแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7นับไปถึง100นะนายจอน ฉันต่อให้500เลยจ้ะยอดรักของฉัน ทุยใครคือยอดรักของนายไม่ทราบ หลับตาแล้วหันหน้าไปเลยนะ จ้ะ 496 497 498 499 500
จอน500
ไหนไหนไหนโจร500
นี่ไง พี่เรียกเองไม่ใช่โจร
แล้วพี่มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
เองดูเวลาบ้าง นี่มันใกล้เพลแล้ว ไปหาหลวงตาได้แล้ว
เพลแล้วเหรอ
เออ แล้วได้เวลาเพลแล้ว แกมองหาใครอะ
ห้องนี้ก็บ้านไปหมดแล้วมั้ง
อะไรนะ
ไม่มีอะไรเปล่าไปหาหลวงตากัน
โอ้ยร้อนก็ร้อน ทำไมนายจอนยังหาเราไม่เจออีกเนี่ย ไหนบอกว่าหาเก่ง แล้วยายมะลิล่ะ หรือว่าหนีกลับบ้านกันไปหมดแล้ว ได้หนีกลับบ้านงั้นฉันกลับบ้าง
หิวแล้วอ่ะ เมื่อไหร่จะมาจำจับเราสักที ไหนว่าเป็นคนน่าเอ็นดูไง ขี้เกียจชัดๆเลยอ่ะ ไม่น่ามาแอบแถวนี้เลยอ่ะ น่ากลัวจัง
มะลิ จำไว้นะลูก อย่าไปเล่นที่มันรกรุงรังรู้ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าแม่เห็นน่ะงูอ่ะเป็น10ตัวเลยนะ อยู่ตรงนั้นนะลูก มันน่ากลัวมากเลยนะคะ รู้ไหมคะ
ค่ะ
อย่าไปเล่นนะคะ รู้ไหมมันน่ากลัวนะลูกนะ
ค่ะ
อย่าไปนะคะ
ค่ะ แม่จ๋า หนูกลัว หนูไม่อยากออกมาในข้างนอกอีกแล้ว แม่จ๋า หนูกลัว
เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ยายมะลิยังไม่กลับมากินข้าวเลย สองคนนั้นพาลูกฉันไปเที่ยวไหนเนี่ย คุณก้อย
อ้าว คุณกันดามีอะไรไม่ทราบคะ
ยายเก๋ล่ะคะ
อยู่ในบ้านค่ะกำลังทานข้าวอยู่ค่ะ
อ้าวแล้วยายมะลิล่ะคะอยู่ไหน
อุ๊ย อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ลูกใครลูกมันสิ
อ้าวเมื่อเช้ายายเก๋มาชวนน้องมะลิออกไปเล่นไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบว่ายังไงนะคะ แต่เห็นยายเก๋เดินเข้ามาบ้านคนเดียวอะค่ะ
คุณแม่คะ ขอออกไปเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะคะ
ว่าไง
เดี๋ยวถ้าคุณแม่กลับมาจากห้างเดี๋ยวถึงบ้านแน่นอนค่ะ
ดูสิคะ คุณกันดา กินอิ่มก็ออกไปเล่นซนเลยค่ะ
แล้วลูกสาวของฉันล่ะคะ
เด็กสมัยนี้นะคะ คาดเดายากค่ะ นี่ยายเก๋อะวิ่งออกไปซนข้างนอกอาจจะไปหาน้องมะลิก็ได้นะคะ
จริงนะคะ
จริงสิคะคุณกันดา อุ้ยคุณกันดาค่ะ มีห้างมาเปิดใหม่นะคะลด 50% เลยค่ะ เราไปช็อปกันดีกว่าค่ะคุณกันดา
แต่ฉันเป็นห่วงลูกอะค่ะ
โอ้ยอย่าไปห่วงเลยค่ะ เราไปช็อปก่อนดีกว่าค่ะ เราเป็นคุณแม่สายช็อปนะคะ กลับมาเนี่ยค่ะ ค่อยมาหาลูกต่อก็ได้ค่ะ คุณกันดา เนี่ยค่ะ เราไปหาช็อปให้สบายใจกันดีกว่าค่ะ อย่าไปคิดวิตกกังวลอะไรเลยนะคะ คุณกันดาค่ะ
เฮ้ยกลับไปบอกผู้ใหญ่บ้านดีกว่าไหม
ไป
กลับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนไป ไป
เอ้าจอน แกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ให้แจ็คเราไปเตะบอลกัน
ไม่เอา เนี่ยหมดเวลาซนแล้ว อิ่มแล้วเอาไปช่วยพี่ล้างจานวัดด้วย
อิ่มแล้วก็ยืดเส้นยืดสายด้วยตั้งเพราะตั้งหากมันจะทำให้ง่วงนะพี่
มันงงง่วงอะไรตอนนี้ อิ่มแล้วไปช่วยพี่ล้างจานวัด ถ้าแกไม่ล้างจานอ่ะ แกก็ไปกวาดของหลังโบสถ์นู่น
ไม่เอาหรอก ที่นั่นนรกกลัวงู
ไอ้นู่นก็ไม่เอา ไอ้นี่ก็ไม่เอา เดี๋ยวพี่จะบอกหลวงตาให้จับแกบวชเลย
โอ้ no พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระเยซู ฉันจะไม่บวช
หากแกไม่เอาธรรมะนะ แกก็ต้องบวช เพราะเราสองคนอ่ะกำพร้าตั้งแต่เด็ก หลวงตาเขาคอยเลี้ยงดูเรานะ
ตกลง
แกจะบวชเหรอ
เปล่า ไปล้างจานชามกัน
อะไรกันคะคุณ
อะไรกันเนี่ย
นี่พวกเธอ ฉันเห็นเด็กๆอ่ะโดนมิจฉาชีพจับขึ้นรถไป
ยายเก๋
ยายมะลิหรือเปล่า
โอ้ยเศร้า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 เขายังบ่ทันได้สรุปเถือว่าเป็นลูกของผู้ใด
พวกเธอไม่ต้องตกใจไปหรอก เราไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขับตระเวนดูว่าเด็กบ้านไหนมันหาย
แล้วยังไงมาส่งข่าวด้วยนะ
ได้เดี๋ยวฉันมาแจ้งให้
ห่วงยายเก๋จังเลยอ่ะ
ไปเถอะเจ๊งอะ
นั่นน่ะสิ ยายมะลิหรือเปล่า
ไปสิ
หรือว่าจะเป็นยายมะลิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกเรา
คุณกันดาคะคุณกันดา คุณกันดาคะ คุณกันดา
ค่ะ
คุณกันดาคะ น้องมะลิกลับมาหรือยังคะคุณกันดา
ลูกฉันก็ยังไม่กลับมาเลยค่ะ
ลูกเก๋ของฉันก็ยังไม่กลับเลยค่ะคุณกันดาเป็นห่วงมากเลยค่ะ
งั้นเราไปวัดกันดีกว่า
ไปวัดไปทำไมคะคุณกันดาคะ
จะให้พระท่านดูดวงลูกของเราสองคนไง
อ๋อโอเคค่ะคุณกันดางั้นดีเลยค่ะ ไปค่ะคุณกันดาเร็วๆค่ะเป็นห่วงมากเลยค่ะลูกเกดของฉันนี่ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนไปเล่นซนที่ไหนกันก็ไม่รู้อะค่ะ
แม่จ๋า มะลิอยากกลับบ้าน ผีหลอก ช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย ช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย
อะไรเนี่ยจอน
ฉันได้ยินเสียงผีเด็ก
ผีเด็ก ยายเก๋คุณนายคะหรือว่าลูกเราจะเป็นผีแล้วคะ
ยายมะลิ
อุ้ยคุณนายอุ้ยคุณนายเป็นไรคะเนี่ยอุ้ยตายแล้วคุณนายอ้าคุณนายคุณนายคะคุณนายคะเป็นไรคะอุ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนเป็นลมค่ะช่วยด้วยค่ะคุณนายคะคุณนายฟื้นสิคะคุณนายคะคุณนาย
นาย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีคนอยู่แถวนี้ไหมคะคุณนายคะคุณนายเป็นไรคะคุณนายฟื้นสิคะคุณนายมียาดมป้ามียาดมป้าใครมียาดมป้าเฮ้ยคุณนายคะคุณนายอย่าเป็นไรไปนะคะคุณนายคะ คุณนายกันดา เฮ้ยคุณนายฟื้นแล้วเฮ้ยคุณนายฟื้นแล้ว เอายาดมนี่
ยายมะลิ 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 ลูกฉันตายแล้วเหรอเนี่ย
คุณนาครับ
เรียกแม่สิพี่แจ๊ค
เออ แม่ครับ แล้วน้องมะลิตายที่ไหนเหรอครับ
ก็เจ้าจอนเป็นคนบอก
นั่น หลังโบสถ์นะครับ
แม่จะไปแล้วกับไอ้จอนมันน่ะเพ้อไปเรื่อย
เออพ่อหนุ่ม หลวงพ่ออยู่หรือเปล่า
อยู่ครับ อยู่ในโบสถ์กำลังสวดมนต์อยู่ครับ
แล้วจะทำยังไงได้อ่ะลูกสาวน้าก็หายไปลูกสาวคุณกันดาก็หายไปอีก
น้องมาลีหายไปเหรอครับคุณแม่
ก็ไปเล่นกับนายอะเจ้าจอนพากันออกไปเล่นป่านี้ยายมะลิยังไม่กลับมาเลยนะ
ใช่ใช่ เห็นมีคนบอกอยู่ว่าแก๊งลักพาตัวเด็กอะอาละวาดอยู่ด้วย
แก๊งลักพาตัวเด็กอาละวาดอีกแล้วเหรอครับ
ยายมะลิ ยายเก๋
พี่แจ๊คเราไปดูกันตรงนู้นมันไหมอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้นะพี่
นี่ไงแกวอนซะแล้ว คุณแม่ครับงั้นเดี๋ยวผมกับไอ้จอนอ่ะจะไปดูให้นะครับ ว่าเป็นเสียงอะไร
จ้ะ ยายมะลิ ยายเก๋ จะเป็นยังไงบ้าง
เป็นห่วงจังเลยค่ะคุณกันดา
น้องมะลิ
พี่แจ๊คหนูอยากกลับบ้าน
ได้สิเดี๋ยวพี่พากลับ
เจอแล้ว
ไม่ต้องร้องนะ นี่ไงผีของเองจอน
พี่แจ๊คหนูอยากกลับบ้าน
ไปสิพี่พากลับไป
คุณแม่คะ
มะลิ ไปอยู่ไหนมาลูก
หนูไปแอบอยู่หลังวัดมาค่ะ
หนูไปอยู่ตรงนั้นทำไมคะ
ก็ในจอนบอกให้ไปแอบไกลๆจะได้หาไม่เจอค่ะ
เห็นไหมจอนพี่บอกเองแล้วว่าเราสองคนอะหมดเวลาเล่นซนแล้ว
อุ้ยอะไรคะคุณอุ้ยอุ้ยใจเย็น
อะไรกันอีกแล้วพวกเนี้ย
โอ้ตามหาตั้งนานเนี่ย อ้าวแล้วนี่เจอน้องมะลิแล้วเหรอ
ใช่จ้ะเจอแล้ว
ก็เหลือแต่ลูกฉันนี่แหละค่ะที่ยังหาไม่เจอ
อุ้ยตายแล้ว
ลูกฉันตายแล้วเหรอคะ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าตอนเนี้ยนะ รถตำรวจกำลังตามรถคันนั้นไปอยู่
แล้วตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเด็กคนนั้นน่ะคือใคร
ใครคะใครอะใครคะ
เขาคือ
เขาบอกว่า
น้องเก๋
อ๋อ ฮะ ยายเก๋ ยายเก๋ลูกฉัน
คุณเป็นไรอ่ะ คุณ
แม่ก้อย
คุณ
จำไว้นะลูก อย่าไปเล่นโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะคุณแม่
เป็นยังไงกันบ้างครับ ละครสนุกไหมครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามพวกเราทีมงาน Remat Phone ฟิล์มเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับอ๋อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดละครตอนใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย